อ่ะแอร์ตีมซื้อเลยไม่ต้องซื้อวะ
ห้ามีเนี่ยอย่างนั้นก็ดีอ่ะ
ไปเลย
ซื้อแค่นี้ก็พอเนี่ยไปเลย
เปิดสิคลิปเลย
พุ่งไปเลย
ฟู
อะไรวะอะไรวะ ไอ้ด่านที่กูเกลียดเนี่ยที่กูกลัวตอนเด็กอะไอ้เหี้ย
แค่เนี้ย
โอ้ย เพลงลิขสิทธิ์เพลงลิขสิทธิ์ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยออกไปเลยตัวอะไรวะ
เฮ้ยช่วยเกอ
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นบนเลย
มีเหี้ยอะไรเลย
โอ้ยโอ้ย อ๋อ
เฮ้ยเข้าไปเลยหลุม
ควรที่
เข้าไปเลยแต่ครับเนี่ย
ดำน้อง
อินเดียใครพิมพ์อินเดียวะใครพิมพ์อินเดียอินเดีย
ตอนหมูตอนหมูตอน
เอาเอา หมุนตอนหมุนตอนเอา
ไม่ดูหมูตอน
ไอ้กูตาย
เอาอันนี้มึงตาย
ไอ้
กูจะเข้าไปในนี้มันไอ้เหี้ย
อาร์ตี้มึงตายได้ไงวะ
ตอนกระจกกระจอกฟาด
ไอ้อาร์ตี้เอ้ยโดนหมูตอนฟาดตูดตายเลย
ไอ้โดน
อะไรวะ
เฮ้ย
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 คาวบอยคาวบอย
บอย
คาร์บอย
ไอ้น้องอย่าบอกนะว่าวูดดี้
เหี้ยอะไร
ฮูดี้
วูดดี้มีแล้ว
ไอ้เนื้อคามาดิสิโอ้
แอค โอ้กู โอเคกูรู้แล้วตัวอะไร
ว่าเริ่มไม่ใช่ แต่เล่นเฮไดนาง
สเลดสปีกเกอร์แมนสปีกเกอร์แมนสปีกเกอร์แมน สปีกเกอร์แมนสปีกเกอร์แมนไหนอะ
ขึ้นมาเร็วๆที่รำคาญ
โอ้
ตัวใหญ่เลยไอ้นาง
มันเสียเวลา แล้วมันยืนอยู่เฉยๆไอ้เหี้ย
ที่เขาตายเลยเดี๋ยว
แค่นั้นทรงดีเบลดี
มองไม่เห็นเลย เนี่ยมาแล้วเพลงมาไอ้
เออใช่แล้ว
มึงว่าใช่เฮียอะไรสัตว์เพลงก็บอกอยู่เพลงก็บอกอยู่
เออต้องเพลงนี้ด้วยวะเหี้ย
ครูครับเอาพิซซ่าไหมครับครูครับเอาพิซซ่าเปล่า
เฮีย ลำแต่หน้าอ้าย
เอออะไรวะ
ครู
เฮ้ยตีไม้เลยตีไม้เลยตีไม้
เหี้ย
โอ้
เลย
ที่มาเป็น PNG เลยสัส
ครูไปแล้วเปล่าครู โอ้ย
เหี้ยโกรธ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 
โกจัดโกจัด
เฮ้ยฟาดกูไอ้มึงฟาดรัวเลย
โอ้ย
เด็กกระจอกเอ้
เลนหมดเลนหมด
ย
นี่ทำไมเสียงมันแปลกไว้ไอ้
เลนหมด
ต่อเอ้ย
ทำไมเสียงตบมือเสียงเอาไว้มันทัดไอ้ดอกมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ที่ไหนครับที่ไหนครับเนี่ยโอ้ยอิดเปล่าอิด
เฮ้ย
เฮ้ย
เปล่าอิดเปล่า
ไม่น่าใช่มั้งหรือเปล่าว่าเพลงอะไรไม่รู้จักกูอะไรตรงไหน
ไอ้กูติดอยู่ในนี้ โอ้ยเหี้ยเลย เฮ้ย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 มึงเป็นใครเนี่ย
เฮ้ ย ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ใครอะไอ้น้องใครอ่ะ
โอ้
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย เสียง
ใครผู้ใด
ไม่มีเสียงไม่อ้าว
อ้าว
ผู้ใดผมไม่รู้จัก
โอ้ โอ้
เหี้ย
เอ๊ะ
เอาพิซซ่าไปกิน
โดนเลย
ไอ้บีเอ็นจีไอ้สัตว์
เฮ้ย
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 กระบวนการสไตล์กระบวนการห้าสี
วนมา ไอ้เหี้ยนี่ติด
ติดเลย
เหี้ยตายแน่
ตายแน่โดนลุมเซงแน่
เนี่ยทีกันหมด
โดนลุมเสือเงี้ยนี่สีอะไรอ่ะยี่มีสีดำไอ้สัตว์ เฮ้ยเริ่มกลัวเริ่มกลัว
ไอ้เหี้ย ใครกันหนาเป็นโย
โอ้
เอ้ยไม่ข้างจัดไม่ข้างเลย
ข้างจัดข้างจัดโอ้ย
ตายหมดยิงยิบ
เหี้ย
เอาตายหมดตายหมดเอา
อันนี้โหดจัดไอ้
โอ้โหจัดโหดจัด
เอาโมทัศน์น่ากลัวเออมึงเฮ้ยอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
นาซีนี่มึงกลัว
โอ้ยด่า ไม่เห็นเหมือนทวิตที่กูดูเลย
เฮ้ยมีเสียงมีเสียงเนี่ยมีเตะแน่น้อง
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูฝันร้ายแล้วสัตว์กูฝันร้ายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูยาว
โอ้ฮารุกะ
เหี้ย
โอ้ โอ้ ไอ้กูตาย
ใหญ่ไว
เอาไปนะ
เฮ้ย
ไปลงไปเลย
อิด ลงไปเลยทางไหนอะ
เฮ้ยมึงอย่าไปด้วยเดี๋ยวมึงโดนนี่มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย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 
เห็นกูไหมเนี่ยตีทำอะไรเฮ้ยมึงมาอยู่ตรงนี้เนี่ยบอลเฮ้ยได้เฮ้ยแม่งฆาตกรรมโหดไอ้น้องเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สังหารโหดเลยสังหารโหดครับโอ้ยเหี้ยแค่นี้สาคุยเลยน้อง
เอ้ยบ้านใครอะ
ไม่ถึง
เฮ้ย
โอ้ยเพลงโคตรมันเลย
ไม่ก็มองไปไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ดูสิกูโอ้เพลงโคตรมันเฮียมึงบอลเพลงโคตรมันเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ค่อยมาเด็กคุณลิขสิทธิ์ไอ
โอ้ยเอ็กคาลิเบอร์น้องเอ็ก
ในบ้านแล้วอยู่ในบ้าน
เอ็กคาลิเบอร์เอ็กคาลิเบอร์
คาลิเบอร์
หนีก่อนหนีก่อน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยประตูปิด
เฮ้ยโคตรเท่เลยโคตรเท่เลยปิดประตูเลยไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ตายอะตายหมดเลยตายหมดเลย
ไอ้มึงมันจัดไอ้เหี้ยลองอ้าวเหี้ยแค่นี้ไอ้มาแล้วมาแล้วไอ้น้องเฮ้ยอะไรอ่ะกูเดินช้าเลย
เหี้ย
เดินช้าเลย
เหี้ย โอ้ไม่ได้
ระวังด้วยระวังโดนโซนิกไปมาไอ้เหี้ย
มันเร็วมากไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยเราควรอยู่ใกล้หรือว่าถึงบอล ไอ้บอลไม่เดินเข้าไปหา
เออโอ้ย
ตัวนี้หายโอ้ยวิ่งละไอ้เหี้ยกูไปละไอ้ไม่รอกูงู
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ กูตาย
เกมว่ะเฮ้ยเฮ้ย The Killer ไอ้น้องอันนี้กูจำได้
เลยคีเลอร์เลย
อยู่หน้าประตู มึงหว่าชอบ
โอ้ย
โอ้ยวิ่งไม่ได้เข้ามาเลย
กูว่าตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อ ไม่ถ้ากูตายกูจบคลิปแค่จบก็กูตาย